ไม่สวยไม่งามก็ตามเถิดแต่ก็เกิดจากใจใช่มุสา จึงได้มอบตอบแทนให้ท่านมา อย่ากละลืมหมู่บ้านงูจงอางหมู่บ้านงูจงอางแห่งประเทศไทย เราจะขอนำพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับชุดการโชว์การแสดง ชุดหญิงไทยใจเกินร้อยค่ะชุดโชว์อมหัวงู
มันอยู่ในกระเป๋าหมดแล้ว แต่อันนี้ต่างหากของตัวเอง
ลำน้ำพองงามพิลา องค์พระธาตุงามขอนแก่น มากเนืองแน่นโรงงานใหญ่ เรื่องลือไกลสู้จงอาง ตลาดกลางแหล่งพืชผล ยนต์กลางกู่ประภาชัย งามวิไลหอราชวโรไทยนี่ก็คือคำขวัญนะคะประจำอำเภอนาหอชุดนี้ฟ้อนรำประกอบจังหวะดนตรีนะคะร้องป่าช้าแตกประชาพิตะโขนเมืองเลย เป็นชุดกลุ่มแม่บ้านผสมกับกลุ่มเยาวชน เอาละค่ะวันนี้นักแสดงของเราไม่ได้ขึ้นมาร้องเพลงอย่างเดียว แน่นอนนะคะว่าหมู่บ้านงูจางของเรานะคะก็ย่อมที่จะมีงูมาประกอบการแสดงด้วยเจ้าหน้าที่ของเราไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชมนำพวงมาลัยขึ้นมาคล้องคอให้กับนักแสดงของเรา มาแล้วค่ะสำหรับพวงมาลัยพวงแรกพวงแรกนะคะคุณผู้ชมเป็นงูจงอางเป็นงูจงอางที่มีเขี้ยวมีพิษมีฟันกันอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็พวงมาลัยพวงที่สองพวงที่สามและก็พวงที่สี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นลูกงูหลามสำหรับอาหารของงูหลามนะคะก็จะกินเป็ดกินไก่กินไข่ค่ะกินเนื้อสดๆดิบๆเป็นอาหารเจริญเติบโตด้วยการลอกคราบไม่มีพิษนะคะแต่ว่ามีเขี้ยวมีฟันที่แหลมคมสามารถงับหรือว่ากัดนักแสดงของเราได้นะคะถ้าเกิดงูนั้นโมโห เอาละค่ะนักแสดงของเราพร้อมที่จะโชว์แล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่ากระพริบตาพร้อมแล้วค่ะเตรียมเชิญหัวงูขึ้นสู่บนใบหน้าอ่าปากออกโอ่งโอ่งหัวงูเข้าไปเต็มปากเลยนะคะคุณผู้ชมที่อื่นเขาโชว์อมลูกอมยักษ์แต่ว่าที่นี่โชว์อมหัวงูอย่าคิดลึกอย่าคิดไกลนะคะดูกันให้เป็นศิลป์นักแสดงของเราแต่ละคนแต่ละท่านนะคะล้วนแต่ได้รับการฝึกหัดมาเป็นอย่างดีอาชีพหลักค่ะทำไร่ทำนาอาชีพเสริมเล่นกับงูขายยาสมุนไพร ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลการท่องเที่ยวการกีฬานะคะแล้วก็อีกหลายแห่งหลายหน่วยงานนะคะที่การสนับสนุนเอาละค่ะโชว์ครั้งเดียวยังไม่พอยังไม่สะใจ จะขอโชว์อีกเป็นครั้งที่สองและเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ นักแสดงของเราพร้อมค่ะเตรียมเชิดหัวงูขึ้นสู่บนใบหน้าอ่าปากออกโอ่งโอมหัวงูเข้าไปเต็มปากเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพวงมาลัยของเราทั้งสี่พวงนี้หลังจากจบจากทำการโชว์กระแสงสีทุกชุดเดี๋ยวเราจะนำลงไปให้กับคุณผู้ชมนะคะจับสัมผัสเอางูคล้องคอถ่ายรูปกันเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่คิดว่าอยากจะจับนะคะอยากจะสัมผัสอยากจะงูคล้องคอถ่ายรูปรอบนี้ค่ะเราขอฝากผลงานนะคะสำหรับชุดโชว์อมหัวงู เอาละค่ะคุณผู้ชมเราให้จบลงไปนะคะสำหรับ